ก็ถือว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พระเจ้าตรัสไว้อาโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคภัยเนี่ย ก็ต้องรู้จักดูแลตัวเอง อาจารย์เคยดู นายแพทย์ท่านหนึ่ง ท่านชื่อนายแพทย์ สมอาจ นายแพทย์สมอาจวงขมทอง ท่านพูดถึงเรื่อง เสาหลักสุขภาพ6 ข้อ 6 เสาหลัก สำหรับ คนต้องการมีสุขภาพดี มี6 ข้อ นายแพทย์ สมอาจเนี่ยท่าน เรียนเก่งนะท่านจบ โรงเรียนเตรียมอุดมแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อคณะแพทย์ ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มหาวิทยาลัยโตเกียวนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น แล้วท่านก็ยังไปต่อที่มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกนะ ไปเรียนแพทย์ที่ฮาร์วาร์ดต่อ ท่านมาแนะนำเราก็น่าสนใจท่านบอกว่า เสาหลักสุขภาพ6 ข้อ ท่านเปรียบเหมือนว่า บ้านเราเนี่ยมีเสา6 ต้น ถ้าจะให้มันแข็งแรงเนี่ย เสา6 ต้นมันต้องแข็งแรงเท่ากัน ถ้าเสาต้นไหนมันไม่ค่อยดีไม่แข็งแรงมันหักมันร้าวเนี่ยก็อาจจะทำให้บ้านพัง เหมือนกันนะ6 ข้อเนี่ยถ้าอันไหนเราขาดไปก็อาจจะทำให้สุขภาพเราพังเราเสียได้เหมือนกัน ข้อแรกท่านบอกว่าต้องออกกำลังกาย การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญท่านบอกว่าเป็น เรื่องที่ไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าต้องมีวินัย ต้องบังคับให้ตัวเองทำเหมือนกัน อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง แต่ต้องออกกำลังแบบต่อเนื่องนะเรียกแอโรบิกให้เหงื่อออกหน่อยๆอย่างพระเนี่ยเดินบาตรตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังเหมือนกัน เดินบาตรกันเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยบางท่านก็ชั่วโมงกว่าก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ อย่างน้อย <laughs> ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไม่ทำเลยนี่มันก็อาจจะไม่ดีก็ได้ อย่างพระเราเนี่ย ก็อาจจะกวาดใบไม้ตอนสายๆครึ่งชั่วโมงตอนบ่ายเวลาเยอะเลยกวาดชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าก็ได้ สำคัญเรื่องการออกกำลังกาย อันที่สองท่านบอกเรื่องอาหาร อาหารก็เอาตามที่ เรารู้กันนะที่หมอเขาบอกกันนะ กินไขมันให้มันน้อย กินเนื้อสัตว์ให้มันน้อยหนักไปทางผักผลไม้ ถ้าใครเป็นพวกเบาหวานเนี่ยอะไรก็ให้มันเว้นเรื่องแป้งเรื่องน้ำตาลอย่างนี้ หลักก็คือผักผลไม้ให้มาก กินให้น้อย ถ้ากินเยอะ อ้วนน้ำหนักเพิ่มไม่ดีอีก ใช้หลักของพระก็ได้ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตแล้วฉันอาหาร ไม่ให้อร่อยมากถ้าอร่อยมากเลยมันกินเยอะ และอาหารที่มันอร่อยส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะพวกน้ำตาลพวกไขมันต่างๆ ผักไม่ค่อยอร่อยแต่ว่า จำเป็น ต้องดูแลเรื่องอาหารให้ดี อันที่สามท่านบอกเรื่องการนอนการพักผ่อนเนี่ย หมอเขาบอกว่าให้นอน อย่างน้อยวันละ7 ชั่วโมง เขาแนะนำให้นอน4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็7 ชั่วโมงก็ไปตื่นตอนตี 5ซึ่งผมว่ามันก็เยอะนะ7 ชั่วโมงเนี่ย ปกติเขานอนกันก็ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าได้7 ชั่วโมงบางที มันก็ไม่ค่อยหลับแล้วล่ะอย่างอาจารย์นอนก็5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนี่แหละเขาสังเกตตัวเองว่าถ้ามันสดชื่นก็ใช้ได้ ผมคุยกับนักปฏิบัติหลายท่านนั้นที่เป็นพระบางท่านท่านก็บอก ไม่ค่อยได้หลับหรอก คืนทำสมาธิไปมันก็จิตมันก็ตื่นแต่ให้สังเกตเอาตอนเช้า ตอนเช้าถ้ามันไม่เพลียไม่อะไรก็ใช้ได้อาจารย์ก็เป็นกันบางครั้งนั่งทำสมาธิไปเนี่ย เหมือนกับมัน นั่งมั่งนอนมั่งไปเนี่ยนะเหมือนกับไม่ได้หลับหรอกแต่ว่ามันสดชื่นดี ที่สดชื่นกว่านอนนะที่สังเกตตัวเองพักผ่อนมั่งไอ้ที่สำคัญคือไอ้พวกที่มัน ทำงานมากเกินไปไม่นอน ทำงานแล้วกลับมาเล่นเกมมาดูอะไร ไม่พักผ่อนอย่างนั้นนะไอ้อย่างนั้นต้องระวัง สามข้อแรกนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะของมนุษย์เราต้องออกกำลังกายต้องกินต้องนอน ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่า ให้อยู่กับสิ่งแวดล้อม ที่ดี ทั้งทางด้านสังคมแล้วก็ อากาศภูมิประเทศด้วยนะ อยู่กับสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่ดี คนในครอบครัวต้องเป็นคนดีอย่างนี้ เรียกว่า สามีภรรยาลูกเนี่ยต้อง เข้าใจกันต้องมีความรักความเอื้ออาทรต่อกัน ในที่ทำงานก็ต้อง อยู่กับคนดีๆ อันนี้พูดง่ายแต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราเลือกยากเหมือนกันในครอบครัวเนี่ยเหมือนกันแหละ เป็นคู่ครองกันเนี่ยที่แรกมันดีอยู่แล้วแหละไม่งั้นมันไม่อยู่ด้วยกันหรอก จะอยู่นานมันก็อีกเรื่องหนึ่งมีลูกออกมาจะให้ลูกมันดีดังใจก็ไม่ใช่อีกก็ คือถ้ามันไม่ดีสังคมไม่ดีรอบคนรอบตัวไม่ดีมันก็เครียดอะไร มันก็มาเป็นข้อที่5นะอย่าเครียด นะข้อที่4อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีสังคมที่ดี นะข้อที่5เขาบอกว่าอย่าเครียด ไอ้ความเครียดเนี่ยมันก็พูดยากเหมือนกัน มันแก้ยากเป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยก็อาศัยธรรมะบ้างอะไรบ้างนะฟังธรรมะบ้างปฏิบัติธรรมบ้าง แต่คนมันไม่เหมือนกันหรอกบางคนเนี่ยมัน เขาเรียกว่าจิตมันเซนซิทีฟ มีเรื่องอะไรหน่อยเดียวมันเครียดปุ๊บเลย บางคนไม่เครียดหรอกบางคนมันก็เฉยๆมันมีเรื่องอะไรมันก็ไม่ค่อยนั้นเป็นที่สมองคนด้วยเหมือนกัน ความเครียดเนี่ย ก็ต้องรู้จักบริหารไปถ้าคนเครียดง่ายก็ต้องรู้จักบริหารหาวิธีให้มันคลายเครียดไปแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก ข้อสุดท้ายก็บอกว่าอย่าเอาสารพิษมาใส่ตัว พวกเหล้า บุหรี่ยาเสพติดอะไรพวกนี้ สูบบุหรี่ก็เลิกซะกินเหล้าก็อาจจะให้มันน้อยหน่อย ยิ่งเป็นยาเสพติดประเภทอื่นที่มันแรงๆเนี่ยห้ามเด็ดขาดทำลายสุขภาพตัวเอง แม้แต่สถานที่ที่มันมีมลพิษต่างๆเราก็เลี่ยงเสียไม่เอา สารพิษใส่ตัว นะ6ข้อเสาหลักนะ เรื่องของ การออกกำลังกายการกินการนอน การอยู่ในสภาพแวดล้อมทางสังคมที่ดี นะความรู้จัก ไม่เครียด รู้จักสละความเครียดได้ ไม่เอาสารพิษใส่ตัว6ข้อนี้ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่รู้ๆกันอยู่แล้วแหละ สำคัญเราจะทำหรือเปล่านะถ้าทำได้ก็ดีนะอาโรคยาปรมาลาภา